หากคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้สนใจในด้านเทคโนโลยีคุณคงไม่พลาดการตื่นเต้นกับผลการทดสอบกล้องของ iPhone 17 Pro จาก DXOMARK ที่เพิ่งออกมาอย่างเป็นทางการ ผลลัพธ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ iPhone 17 Pro ขึ้นอันดับ สาม ของตารางเท่านั้น แต่ยังมีคะแนนรวมทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คะแนน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจมากสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ผลการทดสอบนี้แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆที่ชัดเจน โดยกล้องหลักของ iPhone 17 Pro ได้คะแนนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ส่วนกล้อง Ultra Wide และ Tele ก็มีคะแนนตามลำดับที่แสดงถึงความสามารถในการบันทึกภาพที่หลากหลายทั้งในสภาพแสงสว่างและแสงน้อยแม้จะมีการใช้งานฟังก์ชันการซูมที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ก็มีข้อควรระวังเล็กน้อยที่ผู้ใช้งานควรทราบ สำหรับสเปคของกล้อง iPhone 17 Pro ที่น่าสนใจคือกล้องหลักมาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่สิบแปด เอ็ม พี ระยะโฟกัส ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร พร้อมระบบ โอ ไอ เอส ที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนขณะถ่ายภาพขณะที่กล้อง Ultra Wide ใช้เซ็นเซอร์ขนาด สี่สิบแปด เอ็ม พี ระยะ สิบสาม มิลลิเมตร ที่เหมาะกับการถ่ายภาพแบบกว้างรวมถึงกล้อง Tele ที่สามารถช่วยขยายภาพได้ถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ทั้งนี้ผู้ใช้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกล้องของ iPhone 17 Pro ถึงได้คะแนนสูงสุดในบางหมวดคำตอบคือเพราะทีมงาน DXOMARK ประเมินว่ากล้องนี้มีการควบคุมแสงที่แม่นยำสร้างสรรค์สีสันที่สมจริงและมีเอฟเฟกต์โบเก้ที่เป็นธรรมชาติอย่างไรก็ตามการถ่ายภาพในที่แสงน้อยยังมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับเสียงรบกวน noise และการปรับสมดุลแสงขาวในบางสถานการณ์ และนี่คือจุดที่ผู้ใช้งานหลายคนอาจมองข้ามแม้ว่า iPhone 17 Pro จะมีประสิทธิภาพในการถ่ายวิดีโอที่ยอดเยี่ยมแต่การตั้งค่าการซูมระดับกลางอาจทำให้รายละเอียดของภาพลดลงเล็กน้อยคุณคิดว่าเรื่องนี้ควรเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย ที่มา DXOMARK เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท dxomark ดอท คอม สแลช แอปเปิล ขีด ไอโฟน ขีด หนึ่งเจ็ด ขีด โปร ขีด camera ขีด เทส สแลช หมายเหตุ ข้อมูลทั้งหมดในบทความนี้ถูกสรุปและปรับแต่งจากแหล่งที่มาที่ระบุไว้เพื่อให้เข้าใจง่ายและสนุกสนานมากขึ้น